สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีทุกคนเดอ้อมื่อนี้ยก็เป็นมือที่สองของลกกาทอนกาเนาะมื่อวานนี้กาผลตกลินหมดมือเลยน้ำท่วมตะก้าชมาก็ได้จ้างทอนกาเนาะมัดละสองพันกีบคนงานกับบ่ไอยลายมื่อวานนี่กาได้เซมิงปป เลกาเซปียะซาอันบาปอนสุบนไดกาพูละหาหกหมัดรัวสิบหมัดหมัดละสองพันกียเนิะอันนี้เด้อันนี้จะได้ส่วนแบ่งสได้ได้มือน,นี้เนาะมันใส่ป,ปากอีก กลับให้อยู่ทั้งโคกอันนี้มัดกาบปอนหน้านี่ฮะน้ำลายรีองจยู่อยู่เพื่อนจ้ะบ่บอกบ่บอกญานไปเอาน้องมันบ่บ้ากันนะ จะนอนอยู่น้าว่าเมื่อคืนนี่ฮะเร็วๆนายบอว่ารู่บ่บ่ไม่ยังอุจิปบบักกระดิ่งปอนนี่นะมันดูเป็นตาปบ จะ่ายเหอครับกวนอ่ะน่ะถ่ายกับชิเป็นยังไอเห็นยังคนบักหล่อกุ๊บกับบอไซมวกกับบอไซเสืยแขนยาวกับบอไซย่านพี่จั่งเมื่อวานนี่กับมือนี่อะไรสบายมือนี่กับบอเออบายแล้วหาคนมาอีก มันค้า

ลูกคนตากูโมโเลยโมโหจังช่องแห่งแห่งล่มอนาบริมตรป่าหานหวานมาแครล่มเลยแน่พอน้ำอ่ะหวานไปหวานแต่ตาเดียวนี่นีาเดียวจะได้ล่มเต็มอ้อกวา Warum? <coughs> ก็มาจะขายขอเขานาใะใกล้ๆดบ้าหน่อยก้วยลงก <c oughs> ันดิฉองเห็นบ้นา,บามัดเข่ามาัดขาเอยแบบนี้ไดไ้เป็นเมียเป็นทวสบายแลวบันเข็นพรายนานะนเอาไปเนาะ อสาวแบบบ่นะครสาวกมักแล้วแบบนี้ค่ะสาวแพทเนกบ่เอาค่ะคเป็นังก่อนจังตีกันันมันมันสอบเอานด้ีินะเ่อยมากมักเขาเบ่เล่นได้ดีว่ เห็นผู้บบามะลินเขาตีเขาแล้วผู้บ่าเขาแล้วบนจับตีผู้บ่าเขาแล้วบันจียนกูเห้ยันนีนเห็น รู้บความสยันเรื่องงาเลยผู้สาวเีลือหายใจก็เจ็บอเ ขึ้นแลวเด้อพี่น้องเลยหิวข่าวหิวข่าวก็เจ้าขึ้นเลยทั้งน้นอันนี้ก็ผู้บ่าวน้อยพากันเมื่ออะไรเมื่อแต่โดนตะแลงบอมาพื่นว่าได้พูดละสิบสองสิบห้ามัด ัน,นก้าก้าเอาเองลกรวมกันเนาะได้อยู่ประมาณเจ็ดแปดสิบมัดอากยเมือ่อยพี่น้องเป็นไข่ในกระปั้นนี้ขึ้นแล้วพี่น้องยิ้วข่าวเลยตอนนี้สิบเอ็ดโมงสี่สิบป้ายเนาะซื้อข่าวสิบสองเลย จังว่าหิวเข่าหิวเข่าเมื่อวานนี่บดได้ลงมาลกร้ายว่นนี้หาฝนตกเบิดมือเบอิดเว้นพี่นอ้องเลยออเข้าใจเลยตกตั้งแต่กลางคืนพูดจนขำแล้วก็บดได้ลงบวกกับเป็นไข่เนี่ยตอนนี้กะยังอะอยู่นะ ยังบวหายดอกไข่กะอัดยาเข้าไปสองสามเม็ดเพราะว่าเขาอยากแล้วอันนี้ก็คืออ้ายกับพี่นางเนาะเพิ่นจ้างคนให้เพิ่นบ่จ้างให้มีป้าทูสิบ่นได้แล้วดอกนาปีนี่แม่ก็ม่ได้ลงเมื่อยก็ได้พอแหละลูกกะจังได้อัน จังได้ดำเนาะมือเอินกะดำพี่น้องลกาซองมือเมือ่อวานนี้หอดอยู่บอดลอยน่าจ,จะหอดลอยรวมหมดทุกคนสุ้ฮาเองกับลกมือนี้รวมกันคอยกับบหูเราก็าได้จักมัดพี่นางมัดให้สำหรับคลิปนี้กะฝากก็ไล่ก็แซ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเลยกินข้าวกับปิ้งปลาทูได้เมื่อนี้ปิ้งปลาทูปิ้งซีนโมมัม้งบริวมาต,ตลาดเมือ่อยหิ้วข้าวหิ้วน้ำนะครับพี่นี้เมืออ่อยเป็นไข่นะครับวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ้าก็บ่ถือเลย